ันนี้ก็จะขอพูดเรื่องอนนาปานุสติกรรมฐานส่วนที่แล้วมานั้นได้พูดถึงด้านคณิกาสมาธิเลว,วจาระสมาธิ <c oughs> สำหรับวันนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานการเจริญอนนาปานุสติกรรมฐาน อารมณ์เข้าสู่ความเป็นฌานความจริงก็เป็นเครื่องสังเกตไม่ยากเมื่อผ่านอุปจาระสมาธิมาแล้วตอนนี้จิตจะมีความสุขมีความเยือกเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งฌานนี้แบ่งออกเป็นสี่อย่างคืออารมณ์ปฐถมชฌาน ปัมัชานนี่มีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาคำว่าวิตกก็ได้แก่รมนึกที่เราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหายใจออกวิจารก็ได้แก่การรู้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้น หรือว่าจะพูดกันทั้งในกรรมฐานสี่สิบเราก็จะมีอารมณ์รู้ว่าเวลานี้ลมกระทบจมกูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือเส้นดือสำหรับลมให้ใจเขา้าถ้าสำหรับลมให้ใจออกก็จะกระทบศูนย์เหนือเส้นดีกระทบหน้าอกกระทบจมกูกหรือว่าริมที่ปาก อย่างนี้แปลการของวิจาร์ณจำมใม้ดีด้วยแล้วก็ปีติได้ความเอิบอิ่มใจตามที่กล่าวมาแล้วมีความชุ่มชื่นมีความเบิกบานไม่มีความอิ่มไม่มีความเบื่อในการเจริญพระกรรมฐานสามารถจะรวบรวมกำลังสมาธิเมื่อไรก็ได้ สุขก็ด้แก่ความสุขเยี่ยวเยินที่หาความสุขเปรียบเทียบใดๆไม่ได,ไได้ไม่มีความเอิบอิ่มใจมากเอกกตาตามีอารมณ์เดียวหมายความว่าในขณะนั้นจิตจะจับเฉพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าออกอยู่ตามปกติจิตจะไม่รับอารมณ์ส่วนอื่น อันนี้เป็ลการของที่เราจะทราบได้ตามจริยาคือการของปฐมฌานมีองค์ห้าแต่ถ้าว่าจะพูดถึงความรู้สึกขณะที่จิตก็เราเข้าถึงปฐมฌานจิตจะจับลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจจะเบามีความส,สดชื่นหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส แต่แต่ว่าไม่รำคาญในเสียงจะเป็นเสียงดังจะเป็นเสียงเบาเสียงเพลงเสียงทะเลาะกันเออะไวยของขี้เมาขี้เล่าเมายาข็อตามเราไม่รำคาญในเสียงสามารถจะคุมอารมณ์ได้ตามปกติอย่างนี้เรียกกันว่าปฐมฌาเนเมนโดยาพะอ,อย่างยิ่งกำลังจิตสำหรับโฟฝึก ที่จะเข้าปฐมฌานนั้นก็มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือขณะที่จิตก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานเบื้องแรกกำลังเขางจิตยังไม่มัน่นคงตอนนี้เวลาที่เราจับลมให้ใจเข้าออกจะมีลมสงัดจะมีสภาพนิ่งคล้ายๆอาการเคลิมบางทีเราคิดว่าเราหลับ แต่ความจริงไม่หลับถ้าหลับมันจะงอกหน้างอกหลังแต่อาการเช่นนั้นที่เกิดขึ้นกับเรามีอาการเฉยๆตัวตั้งตรงแล้วมีอาการเคลิ้มลืมตัวเหมือนหลับสคกครู่เดียวหรือว่าเดี๋ยวเดียวจะมีอาการหวิวคล้ายตกจากที่สูงและเราก็ไม่สามารถจะนำอารมณ์นั้นขึ้นมาใช้ในอีก เพียงแค่รักษาอารมณ์สบายอาการอย่างนี้ขอท่านหลายเพง่ทราบว่านั่นสมาธิจิตของท่านขณะที่มีอารมณ์สบายเงียบสงัดมีอาการคล้ายเครื่อเหมือนหลับเป็นอาการจิตหยาบเพืออารมณ์หยาบของปฐมฌานเป็นการก้าวขึ้นสู่ปฐมฌานแบบหย,ยาบ แต่ถ้าว่าจิตไม่สามารถจะทรงฌานอยู่ได้จิตพรัดจากฌานมิจึงมีอาการวิวคล้ายกับตกจากที่สูงถ้ามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จงอย่าสนใจย่าสนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็รักษารมณ์ปกติไว้ได้เท่าไรพอใจเท่านั้น มาเข้าถึงตอนทุติยชาญคือชาญที่สองชาญที่สองนี่มีองค์สามเพือตัดวิตกวิจาร์เส้นได้เหลือปีติสุขเอกขคตาในตอนนี้จะรู้สึกว่าจิตเข้าไปจับลมให้ใจเข้าหายใจออกจะวางไว้คือจิตจะไม่สนใจลมให้ใจจะเบาลงมีแต่ความสดชื่นหันษา มีความเนื่องสนิทถ้าหากว่าเราจะสังเกตง่ายๆนั่นก็คือถ้าเราภาวนาไปด้วยสมมติว่าเรากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้าเราเน้กว่าพุทธเวลาให้ใจออกน้นว่าโทอันนี้จะสังเกตง่ายในขณะที่เข้าฌานที่สองเมื่อกนาจิตเข้าถึงฌานที่สองคำภาวนาจะหายไป จิตจะตั้งอารมณ์ทรงมีความเอิบอิ่มมีอารมณ์สบายมีอารมณ์ละเอียดละสงัดมีอารมณ์สงัดมากแต่พอจิตเคลื่อนจากฌานที่สองลงมาสู่อุปจาระสมาธิจะมีความรู้สึก,กว่าโอนหนอ,อนี่เราลืมไปแล้วหรือหรือว่าเราเผลอไปแล้วที่เราไม่ได้ภาวนานเลย การกำหนดรู้จับลมให้ใจเขาออกเราก็ไม่ได้ทำตายจริงที่เราเผลอไปแต่ความจริงนั่นไม่ใช่การของความเผลอแปลการของจิตที่ทรงสมาธิสูงขึ้นขอท่านทั้งหลายพึงเข้าใจตามนี้สำหรับการของชานีสามนั้นมีองสองคือเหลือแต่ศขกับเอกเาตา ตัดปีติหายไปอาการของฌานที่สองนี่ที่เราจะสังเกตได้ง่ายความชุ่มชื่นสดชื่นหายไปของจิตจิตมีความสุขแล้วก็มีจิตทรงตัวมากในอรมที่ตั้งไว้ดีกว่าฌานที่สอง ล้าทางร่างกายจะสั่งเกตว่ามีอาการคล้ายๆกับนั่งและยืนตรงเป่งแม้อะไรมาผูกเข้าไว้สำหรับลมให้ใจจะรู้สึกความเบาลงไปมากเกือบไม่มีความรู้สึกหูได้ยินเสียงภายนอกเบาๆที่แม้วเสียงนั้นจะดังแต่ก็เสียงเราได้ยินเบามากอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สาม เมื่อเข้าถึงชานที่สี่จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจแต่ถ้าว่ากำลังใจไม่มึดมีความสว่างโปรงทรงอารมณ์อยู่ตามปกติมีอารมณ์เด็ดเดียวตั้งมั่นเ่อมีความมั่นคงมาก ไม่รู้การสัมผัสจากภายนอกยุงจะกินลิ้นจะกัดเสียงจะมาจากทนไหนไม่รู้หมดปรากฏว่ามีจิตนิ่งเฉยๆสำหรับชาน4สีน่นี้มีองค์สองคือมีเอกับข้าตาอ,อุเบกขาเอกับข้าตาหมายความปรทสองอารมณ์เป็นหนึ่งอารมณ์ไม่เคลื่อนอุเบกขาหมายถึงว่าเฉยไม่รับสัมผัสอารมณ์ใดๆทั้งหมด ที่พูดมันนี้เพื่อประสงค์ทยทานหลายทราบว่าอากายของฌานมันเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนักปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติกันให้ดีแล้วก็จงอย่าสนใจว่าเวลานี้มันจะได้ฌานอะไรจะเข้าถึงฌานหรือจะเป็น เป็นสคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิจะเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ช่างไม่สนใจนี่เราพูดกันว่าในแง่ของการปฏิบัติที่เอาดีกันถือว่าวันนี้ได้ดีเพียงใดพอใจเท่านั้นเราทำตามอารมณ์สบายของเรา มันได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นเมื่อวานนี้ดีกว่าวันนี้วันนี้เร็วกว่าเมื่อวานนี้หน่อยก็ช่างคิดว่าเราเป็นผู้สะสมความดีเพื่อทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในได้ของสมาธิตามความพอใจที่เราต้องการเท่านี้พอถ้าจิตตั้งอยู่อย่างนี้อารมณ์จะเป็นสุขไม่มีอาการดิ้นรน จงอย่าสนใจกับภาพที่เห็นจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของจิตว่าเมื่อวันก่อนนี่มันเลวกว่าวันนี้หรือว,วันนี้ดีกว่าวันก่อนถ้าไปสนใจอย่างนั้นจิตจะไม่ทรงตัวจะหาอารมณ์ที่แนบสนิทไม่ได้ฉะนั้นขอท่านหลายพึงตั้งใจไว้โดยเฉพาะเพื่อผลุ่งความดี นั่นก็คือเวลาที่เจริญสมาธิจิตเป็นด้านอนาปานุสติก็ตามกรรมฐา,ากนกออื่นใดก็าตามจงทราบว่าเวลานี้จะตกอยู่ในสภาพของฌานอะไรก็ช่างอย่าไปตั้งหน้าตั้งตาว่าเราต้องการได้ฌานนั้นเราต้องการทรงฌานนี้มันจะเกิดอารมณ์กลุ่ม ถ้ารมกลุ้มเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดความดีทั้งหมดผลดีสุดวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยเป็นอันว่าขนาดใดที่ทำไปขณะนั้นเรามีความพอใจได้แค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยเราก็พอใจได้ถึงอุปจาระสมาธิเราก็พอใจ จิตจกโดยทานชาญใดาชานหนึ่งเราก็พอใจพอใจเสียทั้งหมดถ้าทําจิตอย่างนี้อารมณ์จิตจะสบายก็ได้แก่การฝึกจิตเข้าถึงอุเบกขารมนั่นเองเมื่อการฝึกจิตแบบนี้แล้วต่อไปจิตจะเป็นเอกคตารมและอุเบกขาคือจิตจะทรงชาญสี่านสี่ได้ง่าย ตอนนี้ปาก็ขอพูดกันทั้งหลักแห่งการปฏิบัติการปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อนว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราเป็นเครื่องการกระทำสมาธิอย่างที่พูดมาวันวันนี้ว่าเวลาทำการทำงานคนดี ใช้งานเป็นสมาธิเดินไปวินาบาตเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมให้ใจเข้าออกพยายามทิ้งลึกลมให้ใจเข้าใ,ใจออกไว้เสมอแต่ว่าท่านงานานั้นไม่เหมาะสมเมืการใช้ลมให้ใจเข้าหาใจออกเราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งาน ว่าเวลานี้เราทําอะไรเราได้ยาเลยแล้วก็ใจจับเฉพาะเวลาที่เราได้ยามือเราถือจอบจอบเราฟันดินนี่เราถาหญ้าจะถาตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะอย่างนี้ก็เป็นาการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัวเราจะทาสีเราจะต่อตะป,ปูเราจะเลื่อยไม้เราจะโบกปูน เราจะทำอะไรทุกอย่างตั้มตั้ง,งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะเอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการส่งสมาธิทำสมาธิให้ส่งตัวไปในตัวเป็นการฝึกหนงานสำหรับวันนี้ยังไม่พูดถึงด้านวิปัสสนาญาณก็จะพูดในวงแคบๆของสมาธิเท่านั้น มีวิธีหนึ่งที่เคยฝึกกันมาผมก็ดีเพื่อนของผมก็ดีหลายๆท่านก็ดีเขาใช้วิธีฝึกต่อสู้กันแบบนี้หนึ่งซ้อมการต่อสู้กับความเหนื่อยเราเหนื่อยมาก็ดีเราร้อนมาก็ดีเดินทางไกลมาเหนื่อย เนี่ยก็แมงร้อนจัดสมัยโน้นมันไม่มีรถไม่มีเรือมันหายากจะไปมาติกาบาเสกุลจะไปไหนกันทีก็ใช้การเดินเดินมาร้อนร้อนร้อนถ้าก็เหนื่อยจัดพอมาถึงที่เรื่องผ้าออกถ้ามมนร้อนไม่เป็นไรเข้าห้องในขณะเดียวกันนั่นเองเราเข้าอยู่ในห้องเขาเราโดยเฉพาะ ไม่ยอมให้เหงื่อแห้งไม่ยอมคลายความเหนื่อยนั่งปรับหรือว่านอนลงจิตจับสมาธิทันทีจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกว่าจิตไม่นจะทรงตัวไหมถ้าจิตยังไม่ทรงตัวดีเพียงใดเราจะไม่เลิกแต่ว่าการอย่างนี้ท่านทั้งหลาย มันเป็นการระงับความเหนื่อยขึ้นดับความร้อนดับความเหนื่อยไปในตัวเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิเล็กน้อยคือคณิกาสมาธิความเหนื่อยมันก็คลายพอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นอารมณ์ตอนนี้เองมันจะหายเหนื่อยทันทีความร้อนความกลุ่มมันจะหายไป ในความเหนื่อยจากทางร่างกายมันก็จะไม่มีต้องพยายามต่อสู้อย่างนี้นะครับการสำเร็จมรรคผลและได้ฌานสมาบัติไม่ใช่ได้มาจากป่าส่วนใหญ่จริงๆเขาได้ในที่มลชนมากๆเพื่อการเจริญสมาธิจากป่าในแดนสงัดที่ว่าได้ผลดีนั้นไม่จริง ถ้าหากว่าจิตยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้าเพียงใดถ้ากลับเข้ามาหาหมู่ชนเมื่อไรเมื่อนั้นไม่เกิดการกลุ่มทันทีต้องมาฝึกกันใหม่ตา,าวิทยาถามว่าทราบเรื่องนี้ได้ยังไงกระผมก็ขอตอบว่าผมชนกับมันมาแล้วทุกอย่างการอยู่ในป่าชาการอยู่ในป่าชาัดการอยู่ในถ้ำผมทำมาแล้วทุกอย่าง แต่ผลจริงๆที่ได้ทรงตัวก็คือต้องเข้ามาต่อสู้กับกลุ่มคนนั่นเราอยู่คนเดียวมีการสงบสงัดไม่มีอะไรรบควนใจเราจะทรงอารมณ์อย่างไรก็ได้เหมือนเราปักไม้ไว้ในที่สงัดลมไม่พัดน้ำไม่ไหลไม่มีใครไปจับเขยา่าไม้มันก็มีอาการทรงตัว ปักแน่นหรือไม่แน่นมันก็ทรงตัวอยู่ได้ถ้าไปปักที่น้ําไหลเชี่ยวลมพัดแรงมีคนก็เยาวถ้ามันไม่แน่นจริงๆมันก็ทรงตัวไม่ไหวข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตของเราก็เหมือนกันที่จะได้ดีกันจริงๆก็ต้องต่อสู้กับอรมที่เข้ามาขัดขวางในาอาการที่ต่อสู้กับความเหนื่อยและความร้อนหนี ผมเคยทําแบบนี้นะเคยทําแบบนี้บางทีพมทํทงานเหนื่อยๆน่ดีไม่ดีกําลังเหนื่อยหอบแทกนั่นแหละผมหยุดพับนั่งเพียงสลังเพียงฝาปรับจับอารมณ์สมาธิจับเมื่อไรมันทรงตัวเหมือนนั้นอารมณ์สบายทันทีนี่ฝึกที่ต้องฝึกแบบนี้ เวลาทํางานเหนื่อยๆแต่ว่าเวลาที่จะนั่งทําแบบนั้นระวังนะย่ายใ,ใครเขาเห็นการนั่งสมาธิให้คนเห็นพระพุทธเจ้าท่านทรงปรับว่าเป็นอุป,ปกิเลสมันจะมีการโอ้การโอดอยู่ในตัวเสร็จใช้ไม่ได้ได้รับนั่งเฉยๆสบายๆถ้าจย,ยว่าอย่างไงก็ช่างประเดี๋ยวหนึ่งเราก็ลุกไปทำงานของเราใหม่ ในประการที่สองต้องพยายามต่อสู้กับเสียงเวลานี้สะดวกในการต่อสู้กับเสียงนี่อย่าใช้เสียงมันดังนักชาวบ้านเขาจะรำคาญวิธีต่อสู้กับเสียงก็คือขณะที่เราพบกับเสียงที่เราไม่พอใจเขาคุยกนเอะอะวุ่นวายเราย่องเขาไปกใกล้ ถ้ามันไม่มีที่รับเราก็เข้าไปกใกล้ๆทำตามองหเมือดูอะไรสักก็ช่างเอาจิตจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้สดูที่ว่ามันํำคาญในเสียงไหมถ้าทำอย่างนั้นไม่สะดวกเวลานี้วิทยุของเรามีบันทึกเสียงเขาเรามีเวลาเราจะทำเปิดเบาๆนะอย่าไปให้คนข้างๆเขาลำคาญ เปิดวิทยุฟังเบาๆมันจะเป็นเพลงละครอะไรก็ตามขณะเดียวกันนั้นเราก็ใช้อารมณ์กำหนดอนาาปานุสติกรรมฐานหรือภาวนาไปด้วยก็ได้หูหได้ยินเสียงเพลงเสียงพูดในวิทยุชัดแต่ว่าถ้าจิตของเราไม่รำคาญในเสียงนั้นอย่างนี้ใช้ได้ เโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทําไปทําไปจนถ้าจิตหูไม่ได้ยินเสียงเลยยิ่งดีใหญ่นั่นเป็นอาการของฌานสี่เท่าที่ฝึกกันมาคงเคยฝึกอันดับแรกใช้แผ่นเสียงชุดหนึ่งให้เด็กเล่นเมื่อเด็กเล่นเด็กก็เออะวนวายไปตามเรื่องแล้วก็ใช้เสียงมันก็เปิดเสียงเพลงด้วย สมัยก่อนก็ใช้วิทย์ขยายเสียงแผ่นเสียงแบบไคลานต่อมาแผ่นเสียงเดียวสายเดียวเราสู้ได้ก็ไปซื้อใหม่เครื่องหนึ่งเพลงไม่เหมือนกันให้เด็กกีโพวกหนึ่งเล่นมันก็เทิ้งกันมาทิ้งกันไปฝ่ายนี้เปิดเพลงอย่างนั้นฝ่ายนั้นเปิดเพลงอย่างโน้นเรานอนกลาง นอนจับลมให้ใจเขาออกภาวนาไปจนไม่รำคาญในเสียงในที่สุดเสียงนั้นดันลังแววน้อยลงมาทีท,ท,ทีจนกระทั่งถึงระดับไม่ได้ยินเสียงเลยไห้ใช้ได้ต้องต่อสู้แบบนี้เสมอเสมอจนกระทั่งมีอารมณ์ชินอารมณ์ชินขึ้นมาเสียงแต่ยินเสียงที่เราไม่พอใจเมื่อไรถ้าเราพอใจเมื่อใดก็ตาม เราจะเข้าสมาธิได้ทันทีทันใดนี่ว่าการถึงการฝึกจิตให้คล่องในการเข้าสมาธิถ้าทำได้อย่างนี้อารมณ์จิตจะส่งตัวพยายามทำจงอย่าคิดว่าทำไม่ได้ไม่มีใครก็ทำได้ไมาตั้งแต่เกิดทุกคนต้องมาฝึกกันไหมกัน จึ่งตั้พระอาหารหันต์ทุกองค์ที่ท่านเป็นพระอาหารหันต์ท่านก็ฝึกกันมาแบบนี้ค่อยทําค่อยไปทีละน้อยดันน้อยในทีน่สุดมันก็เข้าถึงจุดจบถ้าเราไม่ละความพยายามแต่ตอนนี้พูดเฉพาะอนาปานุสติกรรมาทานดีไมด่ดีเดี๋ยววั่นเผลอเอาอะไรมาพูนเปลี่ยนคำมันจะยุ่งกันใหญ่ นี้ต่อมาอีกเราก็พยายามฝึกระงับอารมณ์ที่เข้ามากระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออนิจจารมณ์คำว่าอนิจจารมณ์ก็ได้แก่อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอารมณ์ใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเกิดขึ้น ตอนนี้เราต้องพยายามระงับดังกำลังของสมาธิคิดว่าใคระว่าอย่างไรก็ช่างเขาเขาจะนินทาอย่างไรก็ช่างเขามันเป็นปากของเขาแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะชมก็ได้เขาจะด่าก็ได้มันเป็นเรื่องของเขา เวลาที่รับคำด่าหรือคำชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำดา่าเราจะเพิ่งไปโกรธใช้จิตพิจารณาเสียก่อนว่าไอ้เรื่องที่เขาดา่ามันจริงหรือไม่จริงถ้าเป็นอาการที่ไม่ตรงตามความจริงเราก็ยิ้มได้ว่าท่านพูดดา่านี่ไม่เห็นจะมีกาการน่าเรื่อมใสตรงไหนดา่าทรงเดชโดยไรเหตุไรผล ไม่เหมาะกับฐานะที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแต่จงอย่ากโกรธจงยิ้มเสียว่าเราดีกว่าเขาเยอะและต่อจากนั้นไปก็ใช้อารมณ์ใจเอาสมัยถ้าพบอารมณ์ที่เขาทำให้เราไม่พอใจเราก็ใช้อารมณ์จับอารมณ์ลมให้ใจเขาออกให้จิตมันทรงตัว เจนดาก็ช่างเจ้าว่าก็ช่างนิ้นท้ายก็ช่างช่างเขาเรารักษาอารมณ์ของเราให้มีความสุขใช้ได้ที่ว่าอารมณ์ความสุขเป็นปัจจัยเข้าถึงสิ่งพนิพันธ์โดยง่ายอันนี้เป็นอารมณ์แบบสบายๆที่เราสามารถจะส่งตัวหักฟื้นจิตระครับการอารมณ์ที่มากระทบที่เราไม่พอใจ ทีหลังก็มาพยายามหาทางระงับความอยากด้วยกําลังของฌานความจริงกําลังของฌานนี่มันจะระงับกิเลสได้ทุกอย่างโลภะความโลภและคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงมันระงับได้ทุกอย่างแต่เมรมหนักเมื่ออารมณ์จิตองเรามีการทรงตัวจริงๆ อารมณ์แห่งความสุขมันจะยืนตัวกับจิตของเรามันจะไม่หวั่นไหวในเมื่อเห็นคนหรือวัตถุที่มีความสวยสดงดงามจะไม่เกิดอาการทะเยอทะยานจากอาการที่ได้ลาบสกระจะไม่มีความหวั่นไหวในกำลังจิตในขณะที่มีบุคคลเขายั่วให้โกรธ อาการอย่างนี้มันจะไม่มีในจิตของเราแล้วสิ่งที่เราจะยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่มีความจริงกําลังสมาธินี่สามารถจะกดกิเลสทุกตัวให้มันจมลงไปได้แต่จะลืมว่ากิเลสมันไม่ตายเพราะมันถูกฝังไว้เท่านั้นถ้ามันเราเผลอมาไล่มันก็โผล่มาได้งานเราเมื่อนนั้น สำหรับคนที่ทรงจิตถึงชั้นสี่หรือทรงอารมณ์สมาธิถึงชั้นใดชั้นหนึ่งจึงกระทั่งมีอารมณ์ชินมักจะมีอาการเผลอคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ผมเองก็พบมาแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกันตัวผมเองนี่ในการบางครั้งในตอนที่กําลังฝึกผมคิดว่าเอะนี่เราเป็นพระอรหันต์สียแล้วดูเนี่ย มันไม่พอใจอะไรทั้งหมดรักมันก็ไม่เอาไหนโลภมันก็ไม่เอาไหนโกรธมันก็ไม่เอาไหนหลงอะไรมันก็ไม่มีแต่เดาว,ว่าทำมาทำไปอารมณ์นานๆเข้ากำลังใจตกโลงให้เจ้าตัวรักมันก็เริ่มโผล่นิดๆเจ้าตัวโลภเจ้าตัวโกรธเจ้าตัวหลงมันก็มาหน่อยๆ ตอนนี้จึงรู้ตัวโอนหนอนี่เราพลาดไปเสียแล้วที่คิดว่าตัวเป็นอาหารหันต์เป็นแค่กําลังฌานโลกีเท่านั้นแต่ความจริงแม้เราเป็นฌานโลกีแต่สามารถจะระงับอาการเช่นนี้ได้ก็ควรจะพอใจเพราะว่ากินเลสสามารถจะกดมันให้จมลงไปได้ไม่ชาเราก็สามารถจะห้าหันให้มันให้พินาศได้โดวยวน่ายเขาพิัสสนายาน เราวันดาท่านหลายมองดูเวลาเห็นว่าหมดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติว่าตเพียงเท่านี้